สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับเจ้าหน้าจอ FR 245 นะครับ 245 กับ 215 นี่ รหัสจะตัวเดียวกันนะครับ เข้าหน้าจอ อันดับแรกครับ เข้าที่เมนูครับ ระบบปรับตั้ง กดเข้าไปดูครับ มีปรับแสงสว่างภาษานาฬิกา กดออกครับ มาดูตัวนี้ครับ อันนี้จะมีบอกค่าแรงดันแบตเตอรี่นะครับ เลื่อนดูครับ น้ำมัน ตามเวลาจริง เนี่ยจะมีเฉลี่ยน้ำมันนะครับ การใช้เฉลี่ยน้ำมัน ระดับน้ำมันเชื้อเพลิง อันนี้การซ่อมบำรุงรักษานะครับ เนี่ยเปลี่ยนถ่ายน้ำมัน จะมีบอกต่างๆ อันนี้พอเราเปลี่ยนถ่ายน้ำมัน สมมติเราเปลี่ยนถึงระยะเวลาเราเปลี่ยนถ่ายน้ำมันแล้วให้เรากดเข้ามาหน้านี้นะครับ แล้วก็กดคำว่าใช่นะครับ นะยืนยัน ส่วนตัวนี้จะเป็น หมวดการใช้งานนะครับ นะฮะ80 องศา 90 องศาในการใช้งาน นะ มีระบบแจ็คมีอะไรนะครับ สาระสำคัญนะครับ นี่นะครับ ข้อมูลบริการนะครับ รหัสหน้าจอตัวเนี้ยจะอยู่ที่ 000411 เห็นไหมฮะจะขึ้นมานะครับ อันนี้ประสิทธิภาพของตัวรถ กดเข้ามาดูข้อมูลพื้นฐาน จะมีบอกแรงดันปงแรงดันปั๊มนะครับ แรงดันไฮดรอลิก ต่างๆนี่ฮะ ปั๊ม1ปั๊ม2มีบอกครับ ข้อมูลเครื่องยนต์ ส่วนตัวนี้นะครับ มันจะเป็นรหัสของ ผู้ใช้งานผู้ขับรถ แมคโครนะครับ รหัสตัวนี้ รหัส2ตัวหลังจะเปลี่ยนไปตามเดือนนะครับ ฝากกด ไลค์กดติดตามด้วยนะครับ